We went on a Dhamma trip for 7 days, and Eva was also, and a Thai man. And we went to Sakon Nakhon, and we met this abbot, and very old. And he asked, well, he offered to meditate with us. And he told us to, how did he say, clear our mind. Don't think about anything, just make it like this. And I was just curious because he was a disciple of, yes, and what I've been hearing is that similar state, like just curious if that this is what he's speaking about or.
ค่ะ คือตาวีเขามีความสงสัยนิดหน่อยว่าก่อนที่เขาจะมาที่นี่ค่ะ เขาไปทริปที่สกลนครกันมา แล้วก็ไปพบพระรูปหนึ่ง แล้วพระท่านก็ค่อนข้างที่จะเป็นพระที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ได้รับการยอมรับไงค่ะ แต่ว่าท่านสอนเขามาว่าให้เคลียร์ ทุกอย่างออกจากใจให้หมดเนี่ยค่ะเขาก็เลยพอเขามาฟังเราที่นี่เขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะสิ่งที่ท่านแนะนำกับสิ่งที่คนปฏิบัติแล้วมันผิดอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยค่ะหลวงตา
มันไม่รู้ว่า คือ ท่านสอนยังไงนะที่ฟังมาเนี่ย มันอาจจะตีความ ได้ชัดเจนหรือไม่แต่ว่า ถ้าเรายึดถืออะไรอยู่ในใจให้เป็นทุกข์เนี่ยเราก็จะต้องปล่อยวาง ไอ้ไม่ใช่ว่าเราทำไปเคลียร์ให้ทำให้มันว่างๆนะ ถ้าปล่อยวางก็ถูก แต่ถ้าเราอะไม่ได้ปล่อยวางแต่เราไปเคลียร์ให้ใจเราว่างๆทำมันเหมือนเนี่ยที่หลายคนที่เมื่อกี้โดนดุว่าไปทำว่างๆไม่คิดอะไรไม่จำอะไรลืมหมดแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็กลายเป็นโรคซึมเศร้าช็อตไฟฟ้ากินยากันเป็นแถวเป็นแนว ไอ้อย่างเนี้ยมัน อันนี้ผิด แต่ถ้า ยึดถือสิ่งใดให้เป็นทุกข์อยู่ในใจเนี่ย ทั้งความรักและความเกลียดชัง อย่างเงี้ยมันก็ ต้องปล่อยวาง let it go let it be อย่างเงี้ยถูกปล่อยวางไปเรื่อยๆจนกระทั่งปล่อยวางได้ ไม่ใช่ว่า ไม่ปล่อยวางแต่เคลียร์ใจทำใจให้มันว่างแต่ปล่อยวางไม่ยอมปล่อยวาง ยังยึดมั่นถือมั่นแต่ทำใจให้ว่างๆแต่ใจทำเป็นยึดมั่นถือมั่นอย่างเงี้ยอย่างนี้ผิดนะ ปล่อยวางคือไม่ มันก็ต้องเห็นว่าเห็นโทษนะเห็นโทษของความยึดได้เป็นทุกข์ เห็นโทษของความยึดให้เป็นทุกข์ไม่ใช่ไป ไม่ยอมปล่อยวางหลายคนมาอยู่เนี่ยไม่แต่อยู่ในที่นี้กัน ไม่ยอมปล่อยวางสิ่งที่ยึดแต่ทำใจให้มันว่างๆอันนี้ผิด แต่ถ้าเห็นโทษของการยึดให้เป็นทุกข์แล้วก็เลยปล่อยก็เลยต้องปล่อยวางเพราะว่า มันจะยึดให้เป็นทุกข์อยู่ไปทำไมก็เลยต้องปล่อยวางความยึด let it go let it be ปล่อยวางไปเรื่อยๆปล่อยวางให้ได้จนกระทั่งปล่อยวางได้จริงๆเห็นโทษเพราะเห็นโทษพิษภัย ใหญ่หลวงที่ในปัจจุบันและอนาคตที่จะเกิดขึ้น ก็ปล่อยวาง ก็ปล่อยวางได้ก็จะพ้นทุกข์ อันนี้ถูกต้องถ้าปล่อยวางถูกต้องแต่ถ้าไม่ปล่อยวางแต่ทำเคลียร์ใจว่างๆผิดอันนี้ผิดไม่รู้ว่าเขาฟังมามันจะถูกหรือผิดหรือว่าพระท่านจะสอนมาถูกหรือผิดไม่ทราบอันนี้แต่โดยหลักก็ต้องอย่างนี้
หลวงตา can't answer that that is wrong or that is right because maybe he teaching you in the right way, but maybe we interpret in the wrong way. But หลวงตา focus that if you attach to something, you have to study from it and let it go. This is the right way to practice. It's not kind of you still attach and you try to clear your mind to be empty. If you try to clear the mind to be empty without concern that you still attach, this is the wrong way to practice. So you have to see if you still attach, just let it be, not attached to it. It's not kind of you attach, but you try to clear your mind to be blank or empty. This is not the right way. Yeah.
เนี่ยมันต้องรู้ว่าไอ้เรื่องนี้สำคัญมากก็ต้องจับประเด็นให้แม่น ถ้าเขาผิดประเด็นแล้วมันจะหลงไปอีกด้านหนึ่ง อันนี้อย่างเช่นว่าอย่างตาวีเนี่ย เขาเป็นคนคิดมากแล้วเรื่องมาหมกมุ่นอยู่ในใจเรื่องภรรยาเขา แล้วก็เรื่องที่เขาพ่อแม่เขา ไม่อยากให้ไม่อยากให้เขามาบวชไม่อยากเข้ามาปฏิบัติธรรมอยากให้กลับบ้านแล้วก็ไม่ยอมกลับพ่อแม่ก็เลยตัดเขาเนี่ย เรื่องในใจของเขาเขาคิดมากหลายเรื่องเอามาหมกมุ่นไว้ในใจ หมกมุ่นอย่างเงี้ย ถ้าปฏิบัติผิดมันก็คือมาอยู่แกล้งมาอยู่วัดนี่แล้วทำใจว่างๆไม่คิดอะไรแล้วลืมภรรยาลืมพ่อแม่ลืมหมดแล้วทุกอย่างเรื่องอะไรนี่สบายใจลืมหมดแต่จริงๆอ่ะข้างในใจหมกมุ่นเต็มไปหมดเลยแต่แกล้งทำลืมอย่างเงี้ยต้องกินยาช็อตไฟฟ้า เหมือนหลายคนที่ทำกันเนี่ย แบบเนี้ยแกล้งทำลืมทุกอย่างสบายใจไม่คิดอะไรจำไม่ได้สุดท้ายกินยาช็อตไฟฟ้ากันแล้วตายไปแล้วก็ไปจมอบาย ทุกข์มากตายจมไปกับความทุกข์ แต่ถ้าเขามาพิจารณาเห็นโทษพิษภัยว่า เขาจะ ไอ้เนี่ย มันทำไมยึดได้เป็นทุกข์ เรื่องทุกอย่างมันก็จบไปแล้ว พ่อแม่ก็ดุไปแล้ววันหลังเขา ถ้าเราเข้าใจ ทำเราก็อาจจะ ไปบอกท่านได้ท่านก็จะได้เข้าใจธรรมด้วย ตอนนี้ถ้าไม่เข้าใจธรรมก็เป็นอย่างเงี้ยถ้าก็โกรธไปก่อนเนี่ยส่วนภรรยาก็ถ้าเลิกไปแล้วก็จบไปแล้วแต่ยังไม่เลิกก็ไป ก็คือดีกันอะไรก็แล้วแต่ อันนี้เป็นเรื่องของการตัดสินใจไปเด็ดขาดไปเลยไม่ใช่ว่าจม แล้วก็ทำสบายใจ จมอยู่ในความทุกข์แล้วสบายใจอย่างที่ทำกันอย่างเงี้ย ปฏิบัติกันอย่างเงี้ยโดนดู คือจมอยู่ในความทุกข์แล้วก็ทำเป็นสบายใจอย่างนี้มาหลอกตัวเองอย่าไปทำแบบนี้ ให้เขาพิจารณาความจริงว่าเขามัวเป็นแบบนี้สังขารเขาค่อยๆแก่ลงไปเสื่อมไปเขาไม่รู้เขาจะตายเมื่อไหร่ แล้วไอ้สิ่งที่แก่ที่เขาจมอยู่เนี่ยมันก็เป็นโมฆะแต่เขากลับไปเรื่องที่ไร้สาระ เขาควรจะ รู้แจ้งสัจธรรมคือปล่อยวางแล้วก็มีสติตื่นรู้ในปัจจุบันว่ายึดอะไรอยู่ไหมถ้ายึดก็ปล่อยวางไป ถ้าไม่ยึดมันก็ไม่ทุกข์ เราเห็นว่ามันยึดอะไรได้เมื่อไหร่มันยึดอะไรไม่ได้หรอกไปจมอยู่ในความคิดของตัวเองไอ้ที่ยึดมันยึดไม่ได้แล้วแต่มันจมอยู่ในความคิดคิดตัวเองคิดวนเวียนวนเวียนทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ความจริงอ่ะมันไม่มีหรอกไอ้ที่ ใจจิตใจมันจะไปจมอยู่กับอะไรได้ไม่มีหรอก มันเป็นแต่ความคิด คิดให้ตัวเองเป็นทุกข์
Okay, now Lota give you an advice because for you, you kind of the person that get lost in thought very easily. Now in your mind, Lota has a lot of story in the past story. One story is your ex-girlfriend, and another story is your parents. And now you still get lost in that kind of thought all the time. But now you stay in the temple and try to pretend that you feel okay. But actually in the mind, it's still running like this all the time, and you get lost in it all the time. So you have to be aware that you still attach to it and not follow that kind of thought. You don't have to think about it, but be mindful that it's just a thought in the past, not have to worry about it, because you couldn't change anything in the past, right? Anything in the past you couldn't change and not get lost in it. You have to be mindful and realize that when you understand the true Dhamma in the present moment, and you understand by your heart, you can come back to your country and tell your father, tell your family. Because now they don't understand it. It's their business, it's not your business. You have to be mindful and practice, but not kind of get lost in this kind of thought. And about your ex-girlfriend, maybe you can come back. If you still miss her, you can come back and stay with her.
But if you think, no, you would like to stop our relationship, just don't come back and not think about it anymore. Just keep practicing. Be awakened in the present moment like this. So you don't have to practice like this, and you have to see the disadvantage of getting lost in the thought. Because if you try to pretend that you stay in the temple and you feel okay with everything, you will walk in the same track with the other people here. This is not the way that you have to practice. You have to see it and not follow it and be mindful in the present moment. This is the way that Luangta advised to you.
คือมันป่วยการเสียประโยชน์เปล่าๆเขามีเวลามาอยู่ที่จำกัด และมาอยู่ในสำนักที่ จะ สอนธรรมชี้ธรรมช่วยเขาพ้นจากทุกข์ได้ในปัจจุบัน แต่ถ้าเขามัวไปจมอยู่ในเรื่อง ไร้สาระอย่างนั้นน่ะ เขาก็อยู่ไปสุดท้ายหมดเวลาก็ เขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่เข้าใจสัจธรรมอะไรเลยแล้วก็จมอยู่ในความทุกข์อย่างเก่ามันก็กลายเป็นว่า เป็นโมฆะหมดเลยใช้ชีวิตอย่างโมมีความเป็นอยู่อย่างโมฆะแทนที่จะ ขวนขวายรู้แจ้งในธรรมสัจธรรม ให้มีสติตื่นรู้อยู่ในธรรมที่สอนน่ะ เขา ก็จะเสียประโยชน์ไปเขาต้องเห็นว่ามันประโยชน์และโทษมันต่างกันเยอะ
It's useless that you still practice like before. It's like you still get lost in your thought. You have to see that you have very limited time here. So you have to open and be awake and aware in every present moment and learn what Luangta tried to teach you. This is the best thing that you have to do, and you're still alive now. So you have to use this. You have to use this for benefit to yourself, because you didn't know that when you're going to be die, right? Maybe today, maybe tomorrow. But now you still have life, you still be awake, you can be awake at this present moment. So please use this opportunity.
เขาจะต้องตัดสินใจเด็ดขาดเขาจะยอมที่จะจมอยู่ความทุกข์นี้ตลอดไปแล้วก็ชีวิตก็เป็นโมฆะ หรือว่าอย่างไรหลายคนก็เป็นแบบนี้มาอยู่เนี่ย มาอยู่อธิษฐานจิตเข้าพรรษาเราก็ยอมให้มาอยู่ในพรรษาหนึ่งตลอดพรรษาน้อยใจสามี ทั้งพรรษาเลย สามีก็ตายไปตั้งนานหลายปีแล้ว น้อยใจสามีไม่เลิกลาสุดท้ายเป็นโมฆะไปทั้งพรรษา พอออกพรรษามาเอาไปน้อยใจญาติอีกเอา ไม่เลิกลา ชีวิตอยู่แต่เรื่องน้อยใจคนนู้นน้อยใจคนนี้สุดท้ายตายฟรี แต่ได้อยู่ในสำนักของผู้ปฏิบัติธรรมต้องไม่รู้กี่เดือน เป็นปีๆแต่สุดท้ายเป็นโมฆะ ตายฟรีไม่ได้มันไม่ได้จะทำอะไรเลยมีแต่น้อยใจผัวน้อยใจญาติพี่น้องคนนั้นเนี่ยไม่ได้อย่างใจเขาทำไม่ได้อย่างใจไม่ได้มีประโยชน์สาระอะไรเลยไม่เห็นว่าอะไรมันเป็นสาระอะไรไม่เป็นสาระต่อชีวิต
It's like there is some people here in the last Vassa. She stayed here for 3 months, but she still think about the story with her husband. Even her husband already died, but she still think about that story for whole 3 months. And she couldn't get anything from here, even she was here, even she listened to หลวงตา teaching. But she just waste her time with thinking about the story, the sad story. And after end of Vassa, she came back to her home, and she had the fight with her relatives, and she still think about that. So she wastes her time for thinking about that too. So everything that she practiced, everything that she do, it just waste her time. She not get any benefit from หลวงตา. So หลวงตา don't want you to follow her way. You have to change and make a sharp decision. Stop doing like before. Stop get lost in your thinking. Start practicing to understand the truth. Be awake in every present moment. You have to make a decision.
พระพุทธเจ้าเรียกพวกที่อยู่มีความเป็นอยู่โดยไร้สาระอย่างเงี้ย ชีวิตจมอยู่ในความทุกข์ความเศร้าหลอกตัวเองไปวันๆเรียกว่าเป็นโมฆะบุรุษโมฆะสตรี
The Buddha will call this kind of person that live their life with the useless thing, waste their time, like the fault person. The Buddha called them like that. The fault, F-A-U-L-T, fault. Fault. Mm-hmm.
พิจารณาให้ดี อย่าให้ปล่อยให้วันเวลามันล่วงเลยไป เพราะเรามาอยู่ที่นี่ก็จำกัดเวลาก็จำกัด เดี๋ยวก็ต้องจากไป แต่จะได้ประโยชน์อะไรบ้าง หรือจมอยู่ในความทุกข์เศร้า หลายคนก็มาอยู่ที่นี่ จนแก่เฒ่าแล้วตายไปหลายคนแต่ก็เสียประโยชน์เพราะว่าแกล้งทำเป็นไม่ลืมแล้วไม่คิดอะไรไม่จำอะไร ไม่ยึดถืออะไรแต่ความจริงไม่เคยปล่อยวางอะไรเลยก็หลายคนก็เป็นเช่นนี้หลอกตัวเอง ไปวันๆหนึ่ง อย่าทำแบบนั้นเป็นอันขาด
You have to make a decision, not try to pretend that you're not attached to anything, but you have to see that what you still attach and letting go of it. It's not like many people that they live here and they think they're not attached to anything, but they just live in the temple and they feel okay. But actually they attach to everything and never contemplating on it. They still attach. So you have to make a decision, not follow that way. You have to contemplate that what you still attach and let it go. You have to make a decision.
พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้มีอยู่เพียงแค่ราตรีเดียวคือคืนเดียว แต่ เพียรพิจารณาเห็นรู้แจ้งในสัจธรรม ในความจริงของอนิจจังทุกขังอนัตตาในร่างกายจิตใจเราและผู้อื่นของสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ประเสริฐกว่าผู้มีอายุตั้ง100 ปีแต่มีความเพียรเลวมีความไปอยู่ด้วยความประมาท
The Buddha said, if you still have one day left in your life, but you contemplating on the truth, you see the impermanence of the conditioned things. You see it impermanence, non-satisfactory and non-self. This one is the greatest person. It has a more value than the person that can live more than 100 years, but haven't seen any truth.
ภิกษุณีท่านหนึ่งฟังพระสัทธรรมพระพุทธเจ้านี้จบก็บรรลุพระนิพพาน ชื่อว่าพระโสนาภิกษุณีชื่อพระโสนา
When one bhikkhuni listened to this teaching of the Buddha, she enlightened. Her name is Sona.
นั้นจะเห็นว่า มีความเป็นอยู่คืนเดียวมันเรื่อง มันน้อยไป ภายในคืนเดียว มีความเพียร เพ่งพิจารณาเห็นสัจธรรมความจริงอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็มีโอกาสพ้นทุกข์ได้
So even one day left in your life, but you contemplating on the truth, you can be free from suffering. So even only one day is very important.
ดีกว่าเนี่ยมีชีวิตความไปอยู่กันตั้งอายุตั้ง60 70 80 90มีความเพียรเลว มีความประมาทอยู่
It's different from some people that even now they are 60 years old, 70 or more than 80, but they haven't practiced and contemplating on the truth. This is useless.
ปล่อยให้ชีวิตเป็นโมฆะ
Live their life with the useless.
คนอื่นเนี่ย ไม่มีใครช่วยให้เราบริสุทธิ์ได้ เราต้องช่วยตัวเราให้ บริสุทธิ์เอง พระพุทธเจ้า พระอรหันตสาวกพ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งหลายเป็นเพียงแค่ผู้บอก ผู้สอนผู้ชี้แนะ ตนของตนต้องพึ่งตัวเองช่วยให้ตัวเองบริสุทธิ์ อักขาตาโรตถาคโตตถาคตเป็นเพียงผู้บอกผู้สอนผู้ชี้แนะ อัตตหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสิยา ตนของตนต้องช่วยตัวเองให้บริสุทธิ์ ผู้อื่นเนี่ย จะช่วยให้เราบริสุทธิ์ไม่ได้
The Buddha said there is no one can help you. You have to help yourself by practicing. The Buddha and the Master can be the only, the teacher can give you a guidance, but you have to practice by yourself.
จงนำไปพิจารณานะเอวังก็มีด้วยประการละชนี